โรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีการบริหารจัดการงานแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบุคลากร และฝ่ายบริหารงานทั่วไป สีประจำโรงเรียน เขียวเหลือง อัตลักษณ์ รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมวิถีชีวิตโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปี 2570 โรงเรียนบ้านลุ่มผึ้ง ผลิตผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน หลักสูตรสถานศึกษา โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ DLTV ครูจัดการเรียนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เสริมสร้างอาชีพและทักษะชีวิตให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งได้นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข สู่การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ด้วยหลักแนวคิดร่วมการขับเคลื่อนของทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาไปสู่เป้าหมาย จึงกำหนดจุดเน้นของโรงเรียนประกอบไปด้วย 6 จุดเน้น ได้แก่ จุดเน้นที่ 1 น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบูรณาการการจัดการเรียนรู้ จุดเน้นที่ 2 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นที่ 3 นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 จุดเน้นที่ 4 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ 1 กีฬา จุดเน้นที่ 5 พัฒนาระบบประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษาให้มีคุณภาพ จุดเน้นที่ 6 พัฒนาอาคารและสิ่งแวดล้อมให้มีความปลอดภัย กลยุทธ์การพัฒนาประกอบด้วย 5 กลยุทธ์ได้แก่ กลยุทธ์ที่ 1 ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ กลยุทธ์ที่ 2 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ กลยุทธ์ที่ 4 เสริมสร้างการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต กลยุทธ์ที่ 5 เสริมสร้างประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา การบริหารแผนสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งบริหารจัดการแผนสู่การปฏิบัติ โดยใช้แนวทาง ISTP Model ในการขับเคลื่อนงานทั้งระบบเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ R
Resources mobilization.
ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน ในด้านงบประมาณกำลังคนวัสดุเพื่อนำมาบริหารจัดการสถานศึกษา S
School-based management.
การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานรูปแบบที่ครูและชุมชนมีบทบาทหลัก G
Good governance.
ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการองค์กร โดยยึดหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่า P
Professional development of teacher.
มุ่งพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ และมีจรรยาบรรณ ยกระดับวิทยาฐานะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะของครูแต่ละคน โดยคำนึงถึงความถนัดของแต่ละบุคคล เพื่อร่วมกันพัฒนาการศึกษา การกำกับติดตามบริหารงาน โรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งกำหนดแนวทางการกำกับติดตาม การดำเนินงานในการบริหารแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาการศึกษา และพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ และสร้างคนดีคืนสู่สังคม เพื่อความก้าวหน้าของประเทศชาติต่อไป